สวัสดีครับ พบกับช่องรักงานช่าง Channel นะครับ วันนี้เราจะมีวิธีการทำอ่างล้างมือพลาสติกแบบง่ายๆ สะดวกประหยัด นะครับ มาให้ดูกันนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ ครับ เรามาดู อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการทำอ่างล้างมือพลาสติกชิ้นแรกเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ข้อต่อ นะครับ ข้อต่ออ่างอ่างสะดือของอ่างล้างหน้า อันนี้ชุดของมันจะเป็นแยกชุดไว้นะครับ ผมซื้อมาเพื่อแยกชุดนะครับ เพื่อที่ได้ประกอบได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นสะดือ ข้อต่อรางระบายน้ำลงไปนะครับ ก็มียาง นะครับ ถ้าเราอยากติดตั้ง ที่วางสบู่เราก็ ซื้อมาติดตั้งได้นะครับ เครื่องมือนะครับก็มีสว่านนะครับ สว่านตัวนี้พร้อมหัวเจาะ หัวเจาะ แล้วก็ไขควงปากแบน นะครับ ไขควงปากแบน ครับ อันนี้ก็เป็นขาโต๊ะเหล็กที่เราพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา นำมาใช้ ในการวางฐาน อ่างล้างมือพลาสติกนะครับ ครับ ผมจะติดตั้งที่วางสบู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่ก็คืออ่างล้างมือพลาสติกที่ประกอบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอ่าง ล้างมือนะครับ มีที่วางสบู่แล้วก็ ฝาปิด น้ำล้นน้ำไหลนะครับ เป็นลูกยางนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ที่บ้านที่ชุมชนหรือที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงติดตั้งง่ายทำได้แบบสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบอื่นก็ได้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องรักงานช่าง Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ